บ้านบ่อสร้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ การทำร่มที่บ้านบ่อสร้างนั้นเริ่มกันมาเป็นเวลาช้านาน แล้วสันนิษฐานกันว่าคงจะทำกันมาเป็นเวลาร้อยๆ ปีขึ้นไป ตำนานเล่าว่าร่มบ่อสร้างในสมัยโบราณ มีพระธุดงค์รูปหนึ่งมาปักกลดที่บ้านบ่อสร้าง ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ปรากฏว่ามีลมแรงพัดกลดเสียหายใช้การไม่ได้ ชายชราชื่อนายเผือกเป็นชาวบ้านบ่อสร้างจึงได้ซ่อมให้แล้วก็เกิดความคิดว่า ถ้ากลดนั้นมีคันยาวก็จะสามารถใช้ถือไปไหนมาไหนได้สะดวก จึงคิดดัดแปลงจากกลดโดยใส่คันร่มเข้าไป จนกลายเป็นร่มในสมัยแรกๆ ปัจจุบันนี้การทำร่มที่บ้านบ่อสร้างแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ การทำร่มผ้าฝ้าย การทำร่มแพร และการทำร่มกระดาษ